อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ทำนายด้วยไพ่ภาวิดาพยากรณ์ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ขึ้นไพ่ความยินดีค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในงานหรือการเรียนนะคะ จะมีการแสดงความยินดีกับคุณ มีคนมากมายรายล้อมแล้วก็ยินดีกับคุณ มีความสุขมากค่ะ ต่อมานะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ คุณจะได้เดินทางไปทำบุญนะคะ คุณจะมีความสุขกับผลบุญที่คุณได้ทำ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นอีกนะคะ ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยความสุขและความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่คู่รักค่ะ คุณจะพบโซลเมทนะคะ เป็นคู่แท้ของคุณ ที่คุณรอมานานหลายภพหลายชาติแล้วนะคะ จะได้ลงเอยกันเป็นแฟนกันแต่งงานกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ยินดีกับคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าไพ่เนี้ยเป็นพลังงานของคุณแล้วแล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนาย แล้วกดแชร์กระจายพลังงานนี้ออกไปนะคะ อย่าลืมติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ เราจะได้ดูแลกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไพ่ชุดนี้คือไพ่ภาวิดาพยากรณ์ ซึ่งอาจารย์เป็นคนวาดขึ้นมาเองกับมือนะคะ